สวัสดีครับ ผมแก๊ป ในวิดีโอนี้ก็เป็นตารางการฉายอนิเมะประจำซีซั่น Spring สองพันยี่สิบสอง ของวันพฤหัส รวมมาให้หมดแล้วเหมือนเดิม มีเรื่องอะไรลงที่แอปไหนลงเวลาอะไร มีครบจบในคลิปเดียวเลย แล้วก็ถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ย ก็คอมเมนต์เสริม คอมเมนต์เพิ่มเติม หรืออยากให้ผมแก้ไขไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ในทุกๆช่องทางเลย ช่องทางทั้งหมดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ สวัสดีครับ